อยากชิงแชมป์แต่แม่งโคตรจะยากเลย งั้นมาอาละวาดกับไฟต์นี้แล้วกัน โอเคครับผมวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับผมนะครับปาล์มนะครับปาล์มมาแล้วครับเจอแบบต่อเนื่องกันเลยครับกับ EP นี้นะครับอาละวาดกับอาลีฟสเดชะพันธ์ครับโอ้โหเป็นไงครับต่อเนื่องกันเลยนะครับกับค่ายนี้นะสเดชะพันธ์แทบจะเป็นซีรีส์ของสเดชะพันธ์แล้วนะครับตอนนี้นะอาละวาดกับอาลีฟนะครับวันนี้ผมเตรียมอะไรมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูบ้างอาจจะพอเดาๆกันได้แล้วครับเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่ากับคอนเทนต์วันนี้ครับว่าผมเตรียมอะไรมาบ้างครับก่อนอื่นเลยนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าอาลีฟสเดชะพันธ์เนี่ยหรือว่าเจ้าหนูอาลีฟเนี่ยอายุตอนนี้อ้างอิงจากทางเว็บไซต์นะครับก็คือ 21 ปีแล้วนะกับเป็นเจ้าของสถิติที่มันคล้ายกันเลยนะครับกับทางด้านเจ้าเสือใหญ่ก็คือต่อยมา 9 ไฟต์เนี่ยชนะมาทั้งหมด 7 ไฟต์พลาดแพ้แค่ 2 ไฟต์เท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าอัตรา win rate เนี่ยอยู่ใน stat ที่สวยหรูกันเลยทีเดียวนะครับกับสถิติของเจ้าตัวนะย้อนกลับไปนะครับเราจะมาขมวดให้แบบสั้นๆง่ายๆเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของน้องเลยนะน้องเนี่ยเป็นลูกครึ่งนะครับมาเลไทยนะครับพ่อเนี่ยเป็นคนไทยนะครับอะไรอย่างนี้เลยนะเริ่มต้นชกมวยซ้อมมวยเนี่ยอยู่ที่มาเลนะครับก่อนที่จะย้ายมาซ้อมที่ไทยนะครับอยู่ในช่วงวัยอายุประมาณ14เนี่ยก็เริ่มเข้าสังกัดสเดชะพันธ์แล้วนะสเดชะพันธ์นี่ก็ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นค่ายหนึ่งที่ สอนนะครับรูปแบบศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้แบบสวยงามมากครับแล้วก็ครบเครื่องสุดๆไปเลยนะครับสำหรับค่ายนี้นะแบบดีสุดๆเลยค่ายเดียวกันกับ เจ้าเสือใหญ่นั่นแหละแล้วก็ทางด้านแลมโบ้เล็กด้วยที่จะมาออกอาละวาดในศึก ONE Fight Night 32 ครั้งนี้นะเรียกได้ว่าระหว่างที่เจ้าตัวเนี่ยอยู่ในช่วงทำฟอร์มหรือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่เนี่ยน้องเองก็มีการไปคว้าเหรียญทองนะครับในระดับมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกเลยนะแล้วก็เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นซีเกมนะครับในรุ่นพิกัด51 54 กิโลโอ้โหเรียกได้ว่ากวาดมาแต่ละรางวัลนี่ไม่ธรรมดานะดีกรีระดับแชมป์นะครับสำหรับอาลีฟนะ แล้วเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้อยู่ใน ONE Championship เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็กำลังอาละวาดนะครับกำลังห้าวกำลังกระหายที่อยากจะชิงแชมป์กับทางด้านพระจันฉายมากๆนะครับในรุ่นนี้ในพิกัดนี้ก็คือ กติกามวยไทยในรุ่น strawweight นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้นาทีนี้อาลีฟอยากที่จะขึ้นไปวัดชั้นวัดเชิงกับทางด้านพระจันฉายแล้วครับแล้วก็ที่มาแบบปัจจุบันทันด่วนเลยก็คือน้องชายของเขาเนี่ยหรืออาดัมเนี่ยก็เริ่มตามพี่ชายมาแล้วนะในศึก ONE ลุมพินีเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่า pattern การเดินชีวิตของเจ้าหนุ่มอาดัมเนี่ยจะเดินทางได้สวยหรูเหมือนอาลีฟหรือเปล่าหรือว่าจะทุลักทุเลอันนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับแต่เรียกได้ว่าฟอร์มล่าสุดต่อยได้กลมกล่อมต่อยได้มันสะใจไม่แพ้พี่ชายเลยนะสำหรับอาดัมนะเอาเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยอาลีฟเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นแคนดิเดตคนหนึ่งเลยนะครับที่อาจจะมีโอกาสนะครับในการชิงแชมป์เข็มขัดมวยไทยในรุ่น strawweight เหมือนกันจากทางด้านพระจันฉายนะแต่ก็ต้องดูองค์ประกอบรวมๆนะครับอยู่ว่าทางรายการเนี่ยจะให้เจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นชิงเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ปัจจุบันนี้เจ้าตัวมีไฟท์มีแมตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราไปเช็คกันเลยดีกว่าว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยอาลีฟเจอใครและมี pattern การชกอะไรยังไงกันบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ปัจจุบันนะครับจนถึง ย้อนเวลากลับไปเนี่ยตั้งแต่ไฟต์แรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับเรียกได้ว่าฟอร์มการชกของเจ้าหนูอาลีฟเนี่ยเข้มข้นสะเดาสะใจมากเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะทางด้านฤทธิเดชนะครับหรือว่าการปราบราชเดช ปะทะกับยางดำนะครับแล้วก็เอาชนะเพมานมาได้แต่ก็ไปสะดุดแพ้ทางด้านจางเป่ยเหมียนในกติกาคิกบ็อกซิ่งต้องเรียกได้ว่าไฟต์นั้นเป็นไฟต์ที่น้องแพ้ยับเยินเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเจนจัดในเรื่องของกติกาด้วยเนาะนู่นนี่นั่นนะมันก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ย ที่ชัดเจนในเรื่องกติกามวยไทยเนี่ยปรับตัวค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเผลอไปล็อกคอบ้างเผลอไปแบบ เกี่ยวไปอะไรบ้างครับมันก็เลยแบบโดนเตือนไปเยอะแล้วก็พลาดหลายๆอย่างขาดความมั่นใจก็เลยเสร็จจางไปในไฟต์นั้นแล้วอีกไฟต์หนึ่งมันก็โดนทางด้านเอลิสบาโบซ่าเนี่ยตอกย้ำความพ่ายแพ้ไปอีกนะครับเรียกได้ว่าสภาพจิตใจตอนนั้นก็คงจะแย่พอสมควรแต่ก็กลับมาได้ในการเอาชนะน็อกทางด้านซากาเลียนั่นเองนะครับแล้วก็ชนะคะแนนอย่างต่อเนื่องจากทางด้านวอลเตอร์นะครับที่เป็นมวยแทนของทางด้าน ทองพูนนั่นเองครับซึ่งแมตช์นั้นทองพูนถอนไปนะครับน่าจะมีอาการป่วยส่วนในไฟต์หนึ่งเหมือนว่าจะได้โคจรมาเจอกันในศึก ONE Fight Night 28กับทางด้านทองพูนแต่ทองพูนก็ถอนอีกนะครับก็กลายเป็นว่าได้เจอกับมวยแทนที่เป็นทางด้านชามิลอาดูคอฟจบแบบตดไม่ทันหายเหม็นเลยครับคู่นี้เจอทางด้านอาลีฟจิ้มเข้าไปเพียงแค่1นาทีเท่านั้นในภายในยกแรกจบสั้นๆเลยครับแล้วก็ ไม่มีอะไรหลังจากนั้นมานะครับไม่มีประเด็นว่าอาจจะได้เจอทองพูนอีกไหมหรือว่าได้เจอใครหรือว่าจะได้ขึ้นไปชิงแชมป์โลกเลยตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับเราไปย้อนเวลากลับไปที่ไฟต์แรกกันเลยดีกว่า short cut กลับมานะครับผมไฟต์แรกไฟต์เปิดตัวของเจ้าหนูอาลีฟเนี่ยครับเรียกได้ว่าต้องย้อนไปในศึก ONE ลุมพินี 13 กันเลยทีเดียวนะครับเป็นไฟต์เปิดตัวเจอทางด้านฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ไฟต์นี้เป็นทางด้านเจ้าหนูอาลีฟนะครับกด TKO นะครับ จบนะครับทางด้านฤทธิเดชไปได้ภายในยก2นะครับต่อยครั้งแรกเนี่ยต่อยในกติกามวยไทยในรุ่นพิกัด catchweight นะตกลงกันที่119ปอนด์นะครับเป็นไฟต์ที่กด TKO ฤทธิเดชไปภายในยก2ครับถัดมานะครับเป็นไฟต์ที่เจอกับราชเดชอย่างต่อเนื่องเลยในศึก ONE ลุมพินี 24 นะครับเป็นไฟต์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสะเดามากเลยครับกดน็อกทางด้านราชเดชไปได้ภายในยก1นะครับมาอีกไฟต์หนึ่งเป็นไฟต์ที่ฟอร์มการชกค่อนข้างที่จะถี่และต่อเนื่องประมาณหนึ่งเป็นการที่ปะทะกับทางด้านยางดำที่ตอนนั้นเองยางดำเองก็อยู่ในช่วงที่การทำฟอร์มเหมือนกันครับแต่พอมาเจอกับอาลีฟก็กลายเป็นอาลีฟนะครับเฉือนชนะคะแนนไปนะครับไฟต์นั้นนี่โอ้โหเหมือนไปโกรธยางดำอ่ะถ้าไปย้อนดูนะลองไปย้อนดูนะครับไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ต่อยกันมันมากครับเป็นไฟต์ที่อาลีฟเฉือนภายในเฉือนคะแนนไปนั่นเองนะครับแบบเอกฉันท์ด้วยนะ อะไรอย่างนี้แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ยางดำมีอีเวนต์มีอะไรในการชกหรือยังนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับเพราะว่าอยู่ในสายตาเหมือนกันนะครับคนหนึ่งนะสำหรับยางดำนะมาอีกไฟต์หนึ่งเป็นไฟต์ที่ปะทะกับทางด้านเพมานนะครับผมเจอกันในศึก ONE ลุมพินี 40 นะครับเป็นไฟต์ที่เอาชนะน็อกได้อีกแล้วนะครับในยกที่ 1 เท่านั้นนะเรียกได้ว่า4ไฟต์ที่ทำฟอร์มกันมาเนี่ยฟอร์มฮอตและร้อนแรงมากๆครับปราบเพมานไปได้ภายในยก1นะครับไฟต์นี้เป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ โหต่อยได้แบบสุดยอดชัดเจนมากๆเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่สุดๆจนเจ้าตัวเนี่ย ได้ปลดล็อกสัญญาสู่ ONE Championship ภายในไฟต์นี้เลยนะครับเรียกได้ว่าหนังชีวิตบังเกิดขึ้นหลังจากที่โชว์ฟอร์ม ปิดเกมนะครับ4ไฟต์รวดมาแบบสวยงามนะครับกลายเป็นไฟต์ส่งเจ้าตัวขึ้นสู่สัญญา ONE Championship นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับจากฟอร์มที่ร้อนแรงเนี่ยครับมันก็ดึงดูดนะครับทำให้ทางด้านรายการเนี่ยลองเสนอให้เจ้าตัวเนี่ยไปเจอกับจางเป่ยเหมียนในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับเพื่อที่จะวัดเพื่อที่จะดูอะไรบางอย่างว่าเจ้าหนูอาลีฟเนี่ยสามารถต่อยในระบบคิกบ็อกซิ่งได้หรือเปล่านะครับแต่ผลมันก็ออกมาอย่างที่เห็นนะครับในศึก ONE ลุมพินี 58 นะครับศึกนี้นะครับเป็นไฟต์หนึ่งที่เจ้าหนูเนี่ยไม่สามารถสู้จางเป่ยเหมียนได้เลยเนื่องจากว่ายังมีความไม่เข้าใจในเรื่องของกติกานะครับ บางจังหวะนะครับเผลอออกในสไตล์มวยไทยมากเกินไปนะครับแล้วก็เริ่มขาดความมั่นใจก็เลยเสร็จทางด้านจางเป่ยเหมียนเก็บกินไปในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับเรียกได้ว่ายับเยินกันเลยทีเดียวนะครับกับการ twist ตัวเองข้ามไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับผมอีกไฟต์หนึ่งถัดมามันเหมือนเป็นการตอกย้ำไอ้หนูคนนี้อีกแล้วนะครับเป็นการปะทะกับทางด้านเอลิสบาโบซ่านั่นเองนะครับเอลิสบาโบซ่านี่ก็เป็นวัยรุ่นจากแดนอังกฤษนะครับที่มีฟอร์มการชกที่ค่อนข้างที่จะเข้าตามากเหลือเกินนะครับได้มาปะทะกับอาลีฟนะครับมันกลายเป็นว่าอาลีฟเนี่ยมั่นใจจนเกินไปนะครับก็เลยพลาดโดน บาโบซ่านะครับ เสียนับให้บาโบซ่าไปนั่นเองมันเลยกลายเป็นไฟต์เนี้ยแมตช์เนี้ยบาโบซ่าเฉือนเข้าวินไปด้วยการเอาชนะคะแนนจากการเก็บกินนับอาลีฟไปนั่นแหละแต่ถามว่าอาลีฟต่อยดีไหมในช่วงปลายๆต่อยดีมากนะครับแต่ด้วยคะแนนต่างๆนานามันทำให้บาโบซ่าเฉือนเข้าวินไปและกลายเป็นไฟต์ที่ส่งบาโบซ่าเข้าสู่สายตาในการขึ้นไปชิงแชมป์กับพระจันทร์ฉายด้วยมันยิ่งทำให้ไอ้หนูคนนี้เริ่มจะเจ็บกระดองใจมากพอสมควรเลยนะครับอ่ะไม่ว่ากันอีกไฟต์หนึ่งเป็นไฟต์ในการเรียกสติเรียกอะไรต่างๆนานากลับมาให้กับเจ้าหนูอารีฟนะครับเป็นการปะทะกับซากาเลียเอลจามาลีนะครับเขากดน็อกนะครับทางด้านซากาเลียนะที่ เพิ่งจะกด มีฟอร์มการชกในการปราบทองพูนนู่นนี่นั่นมาแบบแต่มันก็เหลือเชื่อจริงนะว่าทำไมเนี่ยพอเจออาลีฟแล้วเนี่ยเสร็จอาลีฟได้ไวเหลือเกินนะครับมันเป็นไฟท์ที่ซากาเลียโดนอาลีฟเก็บเข้ากระเป๋าไปภายในยกหนึ่งนะครับกดน็อกหลับกันไปเลยนะครับต่อยกันในกติกามวยไทยในรุ่นพิกัด catchweight นะครับตกลงกันที่ 132.5 เป็น weight ที่สูง สูงมากกว่ารุ่น strawweight มากพอสมควรเลยนะครับเอาเป็นว่าขนาดปล่อย weight ขึ้นไปอย่างนี้ตกลงกันประมาณนี้นะครับก็ยังกดน็อกซากาเลียไปได้นะครับในไฟต์นี้โหเรียกได้ว่ามันเป็นไฟต์ที่เรียกอะไรหลายอย่างให้เจ้าหนูคนนี้กลับมา แล้วเขาก็ยัง มีหวังนิดๆนะครับว่าจบไฟต์นี้อาจจะได้เจอทองพูนเพราะมันมีกระแสนู่นนี่นั่นมานะแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นไฟต์ ที่ต้องมาเจอทางวอเตอร์แทนนะครับเพราะว่าทองพูนอ่ะ ไม่พร้อมนะครับกลายเป็นว่าไฟต์นี้วอเตอร์ที่มาแทนก็ยังโดนอาลีฟเก็บกินแต้มไปเหมือนเดิมนะครับซึ่งทองพูนเนี่ย นะครับหรือ วอเตอร์เนี่ยที่มาแทนทองพูนเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนไม่ค่อยได้เตรียมตัวอะไรมาสักเท่าไหร่นะแล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเหนือความคาดหมายนะครับว่าอาลีฟเนี่ยมองสไตล์การชกของวอเตอร์เนี่ยว่าอาจจะไม่ได้เดินเข้าทำนู่นนั่นแต่กลายเป็นว่าวันนั้นน่ะก็ต่อยกันสนุกประมาณนึงนะสำหรับคนที่มาแทนทองพูนนะครับ อ่ะถัดมาอีกไฟต์หนึ่งนะครับหลังจากที่เขาเจอกับวอเตอร์ไปด้วยการเอาชนะคะแนนนะเขาก็ได้มาเจอกับชามิลอาดูคอฟซึ่งเป็นคนที่มาแทนทองพูนอีกแล้วครับ ทองพูนถอนตัวอีกแล้วครับในไฟต์นี้ไฟต์ล่าสุดเจ้าหนูก็คงคิดแล้วแหละว่าชั่วโมงนี้นาทีนี้ก็คงจะไม่มีโอกาสได้แบบโลดแล่นหรือขึ้นไปเจอกับทองพูนละเพราะว่าเขาเองก็ใฝ่ฝันที่อยากจะปะทะทองพูนสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อวัดกันไปเลยว่าใครกันแน่ที่จะเหมาะสมขึ้นไปชิงแชมป์กับทางด้านพระจันทร์ฉายนั่นเองแต่ก็กลายเป็นทองพูนถอนไปอีกแล้วครับเป็นไฟท์ที่เจ้าหนูอาลีฟนะครับกดน็อกชามิลจบภายใน1ยกภายใน1นาทีนิดๆเศษๆเลยครับต่อยแบบโอ้โหเหมือนแบบชามิลไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับโดนอาลีฟเคาะไปแบบง่ายๆนะครับไฟนี้ใครดูอยู่นี่น่าจะเซ็งพอสมควรเลยนะสำหรับคนที่รอดูอาลีฟโชว์อาวุธต่างๆนานานะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตเนี่ยไอ้หนูคนเนี้ยจะได้เจอกับทางด้านทองพูนก่อนหรือเปล่าหรืออาจจะได้ขึ้นบันไดหลังจากจบไฟนี้ไปเคาะกับพระจันทร์ฉายเลยเราก็ต้องไปรอดูในเรื่องของอนาคตนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าไม่ได้เจอทองพูน รายการก็เลยจัดให้1คนก็คือคนที่น็อกทองพูนมานะครับเขาคือใคร เห็นรูปแล้วคงจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเขาคือใครนะครับเขาคือเอลเมดี้นั่นเองครับเอลเมดี้คือใครครับเอลเมดี้คือคนที่ปราบทองพูนมาในศึก ONE Fight Night 30 ที่ผ่านมานั่นเองครับกดน็อกทองพูนจบภายในยกแรกนะครับเรียกได้ว่า หลายๆสายตาเนี่ยมองเป็นทิศทางเดียวกันเลยครับว่าเฮ้ย คนนี้มันคือใครคนนี้มาจากไหนคนนี้มีฟอร์มการชกอะไรยังไงทำไมต่อยทองพูนได้แบบมันและสะเดาขนาดนี้กดถึงทั้งนะว่าทองพูนไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่ากระชับสั้นๆเลยนะครับเอลเมดี้คือน้องชายแท้ๆของทางด้านซากาเลียนั่นเองนะครับเป็นพี่ชายน้องชายกันนั่นแหละจากบ้านนี้นะ เอาเป็นว่าพอได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะครับว่าทำไมน้องชายคนนี้ถึงได้มีโอกาสขึ้นมาต่อยในศึก ONE Championship อะไรอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้ นะครับ แผลเนี่ยมันดันเกิดก่อนที่เอลมาดี้จะได้มาเจอกับทางด้านอาลีฟเพราะว่าอาลีฟเคยปราบซากาเลียมาแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปเลยนะครับกดน็อกซากาเลียมาแล้วแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าไฟเนี่ยเอลเมดี้จะสามารถชำระแค้นให้พี่ชายได้หรือเปล่าในศึก ONE Fight Night 32 ที่กำลังจะถึงในช่วงต้นเดือนเนี่ยครับวันที่7เนี่ยจะต่อยกันแล้วนะอีกอาทิตย์นิดๆเองนะครับเรายังไม่รู้นะครับว่าไฟเนี่ย อาลีฟจะโชว์ฟอร์มเดือดนะครับเพื่อที่จะก้าวขึ้นไปเตรียมตัวสำหรับชิงแชมป์ได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะกลายเป็นไฟหนึ่งที่อาจจะสะดุดนะครับเอาเป็นว่าเรามาดูภาพรวมสรุปกันเลยดีกว่าครับการเดินทาง9ไฟของอาลีฟเนี่ยมันเหมือนรถไฟเหาะไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับดูครับจากไฟแรกที่เป็นการเอาชนะน็อกเอาท์นะครับรวมมาเป็นไฟที่ TKO นะครับแล้วก็มาชนะแต้มนะครับแล้วก็ขึ้นไป กดน็อกอีกแล้ว แล้วก็มาสะดุดแพ้จางเปยเหมียนนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็แพ้กับบาโบซ่านะครับในกติกามวยไทยแบบแพ้แต้มนะแล้วก็ทำฟอร์มขึ้นมาใหม่ในการเอาชนะน็อกซากาเลียก่อนที่จะเอาชนะวอลเตอร์ได้ด้วยการเอาชนะคะแนนนั่นเอง แล้วก็เข้ามากดน็อกชามิลนะครับเป็นไฟท์ที่ น่าจะเรียกอะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจนะครับแล้วก็ ความกระหายที่อยากจะชิงแชมป์เต็มแก่แล้วนะครับเรียกได้ว่า9ไฟท์ที่ผ่านมานะครับไอ้หนูคนนี้เก็บอัตรา win rate ไปถึง 77.77% กันเลยทีเดียวออกมาใน pattern เดียวกันกับเจ้าเสือใหญ่เลย ถ้าใครดู EP เจ้าเสือใหญ่นะครับ สถิติคล้ายกันเลยนะครับสำหรับเจ้าหนูคนนี้เอาเป็นว่านะครับวันนั้นเนี่ย ในศึก One Fight Night 32เนี่ย ซากาเรีย ผู้เป็นผู้พี่เนี่ยจะฝากให้น้องชายเอลเมดี้แก้แค้นได้หรือเปล่าเราก็ต้องไปตามดูอีกทีครับว่าไอ้หนุ่มวัย 27 นะครับเอลเมดี้คนนี้จะสามารถปราบทางด้าน อาลีฟได้หรือเปล่าจะหยุดความห้าวหยุดความมั่นใจของเด็กหนุ่มอาลีฟคนนี้ได้หรือเปล่าหรือมันจะกลายเป็นทางด้านอาลีฟนะครับก้าวข้ามซากาเลียเพื่อปีนบันไดขึ้นไป ชมเข็มขัดพระจันทร์ฉายและอาจจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์กับพระจันทร์ฉายหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับสำหรับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจับตามองเลยในศึก One Fight Night 32 นั่นเองครับเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นยังไงครับ ชอบและหลงรักในเจ้าหนุ่มคนนี้หรือเปล่าครับกับอาลีฟ ส.เดชะพันธ์หรือว่ามองว่าเด็กคนนี้มีพัฒนาการอะไรในทิศทางไหนมองว่าน้องคนนี้พร้อมหรือยังสำหรับการขึ้นไปชิงแชมป์ถ้าสามารถเอาชนะเอลมิดี้ได้คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาครับว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนกำลังจับตามองเด็กหนุ่มคนนี้อยู่สำหรับผมแล้วผมมองว่าอาลีฟเป็นเด็กคนหนึ่งครับที่อยู่ในเรดาร์นะครับแล้วก็มีโอกาสแน่ๆแหละสำหรับการขึ้นไปชิงแชมป์นะครับกับทางด้านพระจันทร์ฉายแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเร็วหรือช้าอะไรยังไงอันว่าให้กำลังใจและติดตามมันต่อไปแล้วกันในศึก One Fight Night 32 แต่ต้องบอกก่อนนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำ EP ของเอลเมดี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรวบรัดไปเป็น EP One Fight Analytics กันเลยดีกว่านะครับสำหรับคู่ของอาลีฟแล้วก็เอลเมดี้เนาะเพราะว่าวันนี้นะครับก็คงต้องจบลงประมาณนี้ครับสำหรับเนื้อหาของทางด้านอารวาสกับอาลีฟ ส.เดชะพันธ์นะครับเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์กันมาได้นะพูดคุยกันเต็มที่ครับสำหรับ EP นี้ผมคงต้องรวบรัดตัดตอนประมาณหนึ่งนะเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างจะสั้นเนาะเอาเป็นว่าขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับคนที่ติดตามกันมาโดยตลอดและคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะส่วนใครที่หลงมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ต้องขอฝากกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วผมก็จะนำเสนอแล้วก็เอาคอนเทนต์ดีๆความมันตรงเนี้ยมาเสริมให้ดูอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ spoil กันไว้ก่อนเลยแล้วกันครับว่า ตอนหน้า EP หน้าเป็น EP One Fight Analytics ของคู่นี้อย่างแน่นอนครับยังไงก็ต้องฝากรอดูนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมเองคงต้องลาไปก่อนปาล์มลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าในรายการหน้าแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย